สวัสดีนะครับพบกับช่องJAK Channel นะครับ วันนี้ก็มี เมนูของหวานนะครับ โดยเป็น เมนูกล้วยบวชชีนะครับ ซึ่งมีวิธีการขั้นตอนก็คือว่าเราจะต้องเลือกกล้วยที่ ห่ามๆนะครับ แล้วก็ นำมานึ่งนะครับ หลังจากที่เราได้นึ่ง นึ่ง สุกแล้วนะครับ เราก็ นำกล้วยมาปลอกนะครับ หลังจากปอกเสร็จเราก็ต้องมาต้มกล้วยบวชชีนะครับ โดยมีขั้นตอนวิธีการทำก็ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ
แกจะพูดทำไม
ตัวนี้จะเป็นกล้วยที่เรานำมาหั่น เป็นชิ้นๆนะครับ ให้พอดีคำนะครับ ตั้งไฟนะครับ ตั้งไฟใส่กะทิ ใส่น้ำใส่น้ำตาลนะครับ เคี่ยว กะปริมาณให้พอดีกับ จำนวนกล้วยนะครับ อันนี้คนให้น้ำตาลละลายนะ อันนี้เราจะใส่น้ำตาลมะพร้าวนะครับ เพื่อ เพิ่มความหอม ใส่เยอะไหม
อืม
ประมาณหนึ่ง หนึ่งช้อนเนาะ โอ้ กลิ่นหอมเลยครับ ใส่น้ำตาลมะพร้าวไป อะไร เมื่อสักครู่ได้ใส่ตัดเกลือไปนิดนึง เดี๋ยวผมจะลองชิมนะครับ
เดี๋ยวดิ เดี๋ยว เป่าก่อน ร้อน
รสชาติดีครับ
เป็นไง
มันจะ หวานไม่มาก แล้วก็ เค็มๆนิดๆ เพราะว่าเราตัดเกลือไปนะครับ
เค็มมากไหม
ไม่ไม่เค็ม กำลังดี ตอนนี้เราจะใส่กล้วยลงไปแล้วนะครับ ค่อยๆใส่ไประวังกระเด็นนะ
ค่อยลง
ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาลองชิมกันนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไง เต็มหม้อเลยนะครับ กินได้ทั้งครอบครัวนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ได้มาแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองชิม นี่นะครับ ได้มาแล้ว เดี๋ยวผมจะ ลองชิมรสชาติ ร้อนมากนะ น้ำจะ หอมนะครับ หอม น้ำตาลอ้อยครับ อืม อร่อยมากเลย มาลองชิม เร็ว หอมเนี่ย น้ำมันหอมน้ำตาลอ้อยนะ กล้วยที่ก่อนจะมา ทำกล้วยบวชชีนี่เอาไปนึ่งก่อนจะ ค่อนข้างที่จะ ไม่เละนะครับ นะ ไม่เละเป็นชิ้นเป็นก้อน อร่อยมากเลย ยังไงเพื่อนๆลองทำ รับประทานดูนะครับ เป็น เมนูของหวาน ที่ต้องกักตัวอยู่บ้าน สิบสี่ วันนะครับ อยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ เมนูวันนี้ก็เป็นเมนูของหวานนะครับ น้ำหอมมากเลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต รับประทานกล้วยบวชชีก่อนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ หอมเลย